สตอเครื่องมันเสีย ไปล้างหน้าออกก่อน ปากใช้บ่ได้เลย ปากใช้งาน
เน็ตเป็นโต
บ่ได้ไลฟ์จักมื้อแล้วนี่
โอ้ ไม่ได้ว่าสัญญาณไม่อำนวย พอสิไลฟ์ก็เน็ตก็ตัด มันก็เลยบ่มีคิวไลฟ์แล้ว
แม่ น
บ่ได้ไลฟ์โดนแรง เล่นอยู่งานบ้านนอกแถวโซนภาคอีสานบ้านคำจันทน์
มาไล่ตั้งแต่พี่บันนี่ให้แต่พู้นล่ะ เพิ่งเอามาแกะ
<chuckles> สวัสดีพี่นครินทร์มากับเพื่อนเลยสวัสดีครับเตง
สวัสดีครับแตง เห็นอยู่ เดี๋ยวก็สิเงิกเอาดอก
สวัสดีครับมีใครคิดถึงพวกเราหรือเปล่าห่างหายจาก YouTube ไปคักเติบ
บ่หายจั่งใดสัญญาณแต่ละมื้อก็บ่
แต่ละมื้อแต่ละเด
ไปเล่นในป่าในดงบางมื้อก็บ่มีฮอดสัญญาณ
แม่สายใจถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะแม่เตงตอนนี้พวกเราอยู่เมซอนค่ะมาหาแนวกินแนวอยากยามมื้อเช้านะคะ
สวัสดีค่ะ กินแล้วก็สิขับรถไป
พี่แอมสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะมีใครคิดถึงเราพวกเราหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ยังกำลังรอ
ไม่
มีใครคิดถึงพวกเราไหม
ไม่พูดฟังนะ
หนูไลฟ์สดหนูไลฟ์สดหนูไลฟ์สด
ปั๊มใหญ่จริง ปั๊มใหญ่จริงแต่ห้องน้ำไม่ดีนะ
แม่ถึงศรีสะเกษแล้วเหรอครับพวกหนูพากันแวะเมซอนเดินทางต่ออีกหลายร้อยโลเลยค่ะเลี้ยงกาแฟป่ามดนะเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยมีหน้าที่เลี้ยงกาแฟป๋ามดว่าเพิ่นขับรถไกลแต่ละมื้อนะคะแสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องหำพังผู้บ่าวเมืองหนองคายอ้ายสั่งลืมน้องได้สะกดกับนัดอะไรคะน้องเป็นไรครับหน้าเวทีแหวนไม่ทราบจริงๆนะครับเพิ่นเป็นหยังกันจ้าแล้วตีกันบ่ <chuckles> หนูบ่รู้เรื่องเดะว่าคะมาแล้
แก้วหน้าม้ายังไม่ได้ล้างหน้าเล
ว สวัสดีพ่อท็อปค่ะคิดถึงจังเลยขอชาเขียวแก้ว
ย แก้วหน้าม้ายังไม่ได้ล้างปากออกเลยเนาะ
มี FC ถามว่าสรุปกฎกับนัทเป็นอะไรกันคะเห็นหน้าเวทีเมื่อคืนเขาเป็นอะไรกันครับหน้าเวที
เออบ่ได้เบิ่งเขาเป็นหยังเหรอ
หนูบ่รู้เดะ หนูก็บ่รู้ไม่รู้เหมือนกันจ้า
นั่นแหละ
คิดถึงพ่อท็อปนะคะพ่อสบายดีนะคะ
อืม
คิดถึงลูกสาวไหมคะ
ไป เรา
อ๋อ
หาร้านตลาดสดที่มันมีผลไม้หน่อยเด้อ
อยากกินผลไม้ อยากไปทำบุญ
ถ้าไปตลาดสดจะมีผลไม้ก็ไปซื้อปลาไปปล่อยหนองน้ำให้มันแล้วไปเลย
ไปซื้อปลาไหม เออเดี๋ยวเราไปซื้อปลาไปปล่อย อยากทำบุญค่ะมื้อนี้รู้สึกอยากทำบุญมาก
นั่นแหละเราจะถูกหวยเราทำบุญเสร็จแล้วก็จะถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง30
<chuckles>
ล้าน
30 ล้าน <chuckles> คิดถึงพี่สุ
คิดถึงครับ
<chuckles>
เรามีโอกาสฝันหวานได้ทุกคน
ถูกวันที่ 1 เบิ่งเดะเนาะ
ถึงวันที่หนึ่งกับสิล่ำอยู่เก่านั่นล่ะ
พ่อหายป่วยแล้วเย้ ขอให้พ่อแข็งแรง
พ่อได้ปลดหนี้
ๆ นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง on tour กทมเดือนนี้รอบนี้วันที่ 26 27 28 29 30นำบ่ฮึ <coughs> พี่สุหน้าเรามันคือหยือแท้ <chuckles> คันหน้าร้อนเป็นจั่งซี้โลด เรามันคนเหงื่อหลาย
ออกเบิด
พี่สุกับหนูนั่นเหงื่อเหมือนกัน
หน้าไม่อยู่หรอกเมื่อใดที่หน้าหนาวแล้วหนาวอองตอง
ไม่ค่ะถามเฉยๆ เห็นน้องเขาหวงกันค่ะ และอะไรนะคะ
เขาหยอกกันซื่อๆมั้ง
และน่ารักตัว ไม่ครับ น้องหยอกกัน
เขาหยอกกันซื่อๆมั้งจ้า
เขาหยอกกันจ้า
อืมหยอกกัน
แก๊งคับเตงอยากจะเป็นฟีลนี้แหละครับพี่
โอ้ยอยากได้แบบนี้
ไออุ่น ไออุ่น
อยากได้แบบนี้จังเลย
เพิ่นหยอกกันจ้า บ่มีหยังดอก น้องๆ เราอะน่ะ ยามหยอกกันก็จั่งซั้นล่ะ พ่อท็อปคะวันที่ 28 โอ๊ย จะเบิ่งตาราง หนูจำตารางบ่ได้
เพิ่นสิมาบ่
ไม่
มาให้กำลังใจเหรอคะพ่อท็อป
หนู ใช่ๆ ก็ช่วง on tour น่ะค่ะ พี่สุทราบแล้วค่ะ พี่นครินทร์ขา พี่สุก็นั่งอยู่ด้วยกันค่ะ
นี่พี่นั่งอยู่นี่แหละ
คือของพี่สุหวานอยู่บ่
ก็หวานปกติ
หวานอยู่
ต้องให้น้ำแข็งมันละลายสักหน่อยนึงมันก็ดี
ไหนพี่สุบอกว่าพี่วัดนั่งกินข้าว อ๋อ พากันอยู่หน้าเซเว่น
<coughs> หนาเซเว่น <coughs>
ไป
นั่น
ไป ไปครับคุณนายทั้งสองคนไป
ขอบคุณครับ ที่เรียกคุณนาย <chuckles>
อืม
แม่นอนกันเนอะแม่นอนเลยค่ะพักผ่อนนะคะขอบนี่ไง ขอบคุณมะม่วงจากแม่หนูแบ่งให้พี่สุกล่องหนึ่งนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะแม่เอามากองหนึงเด้อเมื่อคืนหิวข้าวหลายอ๋อมแอมให้
มะม่วง หนูแบ่งให้เอื้อยกล่องหนึ่งเพิ่นหิวข้าวแก้วน้ำมาหิวข้าวย่างอ้อมเต็นท์ผู้นั้นผู้นี้อยู่เมื่อคืนนี้
เอ อย่างหาแล้วกิน
บทสรุปก็เลยแจ่วกับพี่วัด พ่อท็อปคิดถึงนะคะพ่อ ลูกแหวว วัน
จ๊ะเอ๋
คายอ้อนะขายเป็น 17 กรกฎานะคะทุกคน อย่าลืมไปชมนะคะ อีแหววนะคะ ขึ้นรถก่อนเราบัดนี้
ไม่ได้เลย
โอ๊ย
รถกระเจ้าก็คือพ่อป่านรถเท่า
<chuckles> เรามันเป็นรถหมอลำไง
รถข้างคอยเลยรถสกปรกกว่านี้แค่เที่ย
<chuckles>
รถไปล้างนะสกปรกหลาย ไอ้ตัวเขาเอิ้นมาลุยคักลุยแน่เนาะ
เรามันรถหมอลำ เรามันคนสู้ชีวิต
ก็สิลุยคักโพด
นี่
ล้างพรุ่งนี้กัน
เออ
พรุ่งนี้ไปเมืองร้อยเอ็ดนะ
เขาจะคุย
ล้างเมืองร้อยเอ็ด
ใช่ๆ พรุ่งนี้อยู่เมืองร้อยเอ็ด
มันต้องได้ล้างครับเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว
อา
ไม่ว่าภายในหรือภายนอก
นี่ไง ไปเลยครับ
ครับเจ้านาย
ลูกสาวแหววดูแลสุขภาพ
โอ้โห
และนอนให้อุ่น ขอบคุณค่ะพ่อ
ไม่อะไร
ช่วงนี้
ไม่กิน
ไม่ได้เจอไออุ่นเลย เพราะว่าไม่ได้ไปโซนนั้นน่ะค่ะ
ไปซื้อน้ำแดงขวดเล็กแค่ไหนยกเกิดให้หน่อยป่ะ 5 บาทไป ไป จะให้
เดินทางกัน
นำโชคไง ที่กินโยเกิร์ตถึงแรง ซื้อหน่อยด่วนจี นักว่ะ โยเกิร์ตปีใหญ่
ที่รักอะไรไปซื้อ
ไปซื้อหน่อยไป
ที่รักแหละ ตอนนี้มันตรงๆแน่พื้นจะได้
ไป
บ้าน
จอดรถ
อะไรได้ไปซื้อให้หน่อยไป
ชัยพจน์บ้านเกิดผมเอง
วานหน่อย
อ้าว แล้วพี่ไปดูไหมคะนี่ บ้านชัยพจน์นี่
ไป
จอดไม่ตรง
ไปไหมคะ
เดี๋ยวขยับมาเดี๋ยวถอยหลังให้
คนอื่นเขาจะไม่เข้าด้วยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก็จะขยับถอยหลังให้
บ้านใหม่ชัยพจน์ เจอกันค่ะ บ้านใหม่ชัยพจน์ กี่กิโลนะป๋า
อีกประมาณ100 เศษ
อ๋อ เดินทางอีก 100 เศษๆกิโลครับ
ไปอยู่ ไปอยู่
คน
ครับคุณนายอ๋อมแอม
ชีวิตคือการเดินทางค่ะ
ขอบคุณคุณนายอ๋อมแอมมากที่
โอ้แม่นเอิ้นคุณนายคือเนาะ
ให้กาแฟป่ามด อ้าว
สาธุเอาก่อนเป็น อยากเป็นคุณนายเด้
ตอนนี้ก็ เรียกไปก่อนแล้วกัน
<chuckles> เผื่อได้รางวัลที่ 1 ใช่ไหมป๊า
มา
เผื่อตกถังข้าวสารเนาะ
ตัวครับผม นี่เป็นคนที่
เผื่อมีชายโสดรูปหล่อพ่อรวย มรดกพันล้านมาตกหลุมรักอ๋อมแอ๋ม
เอาไปยายไปคนพันล้าน
สิได้เป็น คุณนายเหมือนป๋ามดบ้านก็สิดีคักเนาะค่ะ โสดนะคะ <chuckles> โสดค่ะ จีบได้ค่ะ
ติดได้ แต่ว่ามันจะติดหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> เลือกเยอะเสียเหลือเกินบ่ ไม่เลือกเยอะนะ ไออุ่นเป็นคนเลือก ใครรักไออุ่นก็ ไออุ่นก็รักนะคะ
ชนะไปครึ่งแล้วรักให้อุ่น
ใช่ ถ้าเกิดรักไออุ่น ถือว่าคุณชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ใครที่จะจีบอ๋อมแอ๋ม ต้องไออุ่นก่อนนะคะ แต่ทีนี้ไออุ่นเป็นมิตรกับทุกคนน่ะประเด็น <chuckles> เจอกันมะเร็งกระทอค่ะ หวัดดีพี่มอนด้วยค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์สายค่ะ ตาก็เลยเป็นแบบ ตาผีเป้า ตาหลอก ๆ ใครแอบดูบ้าง ใครดูแล้วไม่คุย ใครแอบดูอ๋อมแอ๋มอยู่แต่ว่าไม่คุยด้วย <chuckles> สิคิดฮอดกันอยู่เดะเนาะค่ะ บ่ได้ไลฟ์จักเทื่อ เน็ตมันไม่ค่อยดี
แล้วแม่ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว
เพิ่งจะซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอยู่แบบ เอาเน็ต One-2-Call มาไว้อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้แชร์ ไม่ให้ไลฟ์นานมากป๋า พอวันจะไลฟ์ตั้งใจจะไลฟ์ สัญญาณเชื่อมคุณกำลังอ่อน อิหยัง
ไม่ค่อยดีนะ
ไม่มีเลย มันไลฟ์ไม่ได้ ถ้ายูทูบเนี่ยมันไม่ได้เลย
ไปตามสถานที่ไอ้คลื่นไม่มีเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นคือไอ้ TrueMove ค่ะ
อ๋อ
TrueMove ส่วนมากมันจะมีแค่อยู่ในเมืองนะ เอาจริง
อืม
แต่ออกโซนนอกๆเนี่ย แล้วงานเรามีแต่ทงไฮทงหน้านี่แล้วเลยค่ะ
ของเองใช้ YouTube ใช่ไหม
หนูน่ะต้องเปลี่ยน One-2-Call
อ่า
เห็น One-2-Call เหมือนพวกน้องมาใช้ One-2-Call เขาเจ้ามีเน็ตตลอดไลฟ์ได้ตลอด
ได้ ก็ได้ตลอดนะ
ต้องมีเครื่อง มอร์นิ่งครับ นางเอกคนงาม4 เมษาพ้อกันอยู่นิคมพัฒนาระยอง โอ้ อ้ายคิดฮอดเด้อจ้า บ่ได้ทักทายกันโดน คิดฮอดคิดถึงพี่น้องทาง YouTube ค่ะ อย่าเพิ่งลืมแอมนะ เดี๋ยวรอแหม่มซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกเครื่องหนึ่งก่อนกำลังตังอยู่ เก็บตังค์ซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งแล้วก็เอาเน็ต
เดี๋ยวถึงห้องก่อนให้เขากิน
กำลังคิดว่าจะเอา
นี่นะน้ำโจ๊กนี่ไง
พิสูจน์ iPhone หรือ iPad ดีวะ
เขาซื้อให้แล้วน้ำส้ม
เอาอันไหน
หนูไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เอาอยู่ไหมเอาโยเกิร์ต <chuckles>
มันก็โยเกิร์ตทั้งสองตัวแต่มันเป็นชนิดกิน
ไม่เขาจะเอาโยเกิร์ตแบบกิน
กินแบบตักกินกับมีนวลกับมีน้ำ
เอา
ตักก่อน
เอาแบบตักกิน
ตักเขากินตักกินนั่นแหละ
เอา
ขอบคุณครับเตงขอบคุณครับเตงซื้ออันนี้มาฝาก
ใครก็ซื้อกินขวด
สองอัน ไปหมดห้อง
ใจหนึ่งก็ว่าอยากได้ iPhone ใจหนึ่งก็อยากได้ iPad เอามาไว้ปล่อยเน็ตนะ สัญญาณมันบ่ดี
ไอไม่มี iPhone แล้วเอา iPad ดีกว่าเชื่อพี่
iPad ไหมคะ
ระวังรถนะมึงโอ้โอ้
เออ
โอ้คือมาเร็วแบบนั้น
โอ้ยแต่สิสวนหนากันเนาะสู
iPad ดีกว่าแหมแล้วตั้งตรงนั่งเต็นท์อะไรโอ้ยมันได้หลายอย่างหนังได้
ใช่ไหมคะ
เพราะ iPhone มีแล้วมือถือมีแล้วไง
แต่มันก็อันนั้นได้ใช่ไหมป๋า
ได้หมดเลยทุกอย่างได้หมดได้หมด
ปล่อยอะไรได้เหมือนกันหมดใช่ไหม
หมด
หวัดดีพี่แอดดี้ค่ะ
นี่นะ ไปตำตรงตับไก่มด
หวัดดีพี่บลูค่ะ
อยากกินก็ลงไปดู
ไอ้หนุ่มดอกเบือ
ระวังมอไซค์เขาจะใส่ดาบไปเลย
FC พลังเงียบ เจอกันเด้ออ้าย
โอ้ยปลาก็มีมดเอามากินกับแจ่วไป
มีตูดไก่ไหม
ปลา
มีทุกอย่างเลยลงไว้ก่อนได้เลยกับข้าว
ก็
อุ๊ยพาพี่น้องไป
บานเลย
ไปๆๆๆได้แนวกินแล้ว ถ้าเราได้อันกินก็คือจบเลยพี่สุไม่ต้องไปกินอย่างอื่นแล้ว
ก็แจวมี่แจวมี่ซื้อแต่ข้าวเหนียวไป
ใช่ พาพี่น้องไปเบิ่งอาหารข้างทาง มี Wi-Fi พกพาราคาไม่เกิน800ดีใช่ไหมคะ พี่นาคาริน <chuckles> มื้อมาวัดสะพานสีคนละแรงก็ไปไหนบ่ได้เลยบ่ได้ให้มาเลยนางเอกอ๋อไม่ได้ไปครับแอมถ่ายหนัง ช่วงเมื่อกี้ on tour แหม่มไม่ได้ไปงานสักวันเลยเสียดายมาก ทุกคนดู เต็ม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  โอ้ยายตอแหล ยายตอแหลว่าซั่น ป๊าดพี่สุ อ้ายอาหารการกินเช้านี้ครับเตง อยากกินตูดไก่แม่มีตูดไก่ไหมร้านไหนมีตูดไก่ แม่มีตูดไก่บ่จ้า อยากกินตูดไก่อ่ะไม่มี
ส่งท้ายก็เป็นเรื่อง
อุ๊ยของกินเยอะมากทุกคนพี่สุนี่ไงผลไม้ซื้อไปทำบุญได้ไหม
น่าจะมีไกลค่ะ
ทุกคนอ๋อมแอ๋มอยากทำบุญ อยากทำบุญเดี๋ยวเราซื้อผลไม้ เอาส้มค่ะ เอา4 โล 100จ้ะ พาทุกคนเดินชม อยู่ข้างทางค่ะ เอาอะไรอีก เอาอะไรดี ทักทายทุกคนนะคะทักทายคนมักม่วนนำจ้ะ 4 โล 100ดูเดี๋ยวดูแก้วหน้าม้ายังไม่ล้างหน้า
นี่นางเอก
พี่สุเขา
นี่นางเอกอ๋อมแอมผู้เปลี่ยนร่างจากแก้วนามาสวยสะพรึงสวยจึ้งและสะพรึงมาก
เออ <chuckles> แต่ตอนนี้หยือแล้ว
ตอนนี้คือหน้าหนูออกหมดแล้วเข้ากับบ้านบอกม่วง
เป็นตาแซ่บบ่ ตาส้มหวานบ่ กำลังใจเนี่ยขอบคุณค่ะพี่เอ็ดดี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
นี่
ป๊า
อ้ายบอกม่วง
ดกล้วยแหม ป๊าดคืองามแท้ กล้วยแบบน่ากินมาก มื้อแลงเล่นอยู่บุรีรัมย์ มื้ออื่นกลับมาร้อยเอ็ดอีก แม่นจ้ะอ้าย เดินทางแบบ โอ้ย เดินทางวันละ 100-200 โลครับ งานมันโดดนิดนึงนะคะ นั่นเลยจ้ะ อร่อยมาก ให้ส้มแล้ว ป้ามดเราไปซิมหยังน้อ เอาอะไรดี
เอาลาบกบต้มแซ่บ
แม่ ตูดไก่ก็บ่มีเนาะ อยาก มีอยู่บ่แม่
จ้า
อยากกินตูดค่ะ
แม่ตูดแม่ ค่อยกะใหญ่ ตูดกะใหญ่พุ่นแม่
อิหยังอะเนี่ย
ของขายกะใหญ่
อีแม่มันสิเว้า
เออ ของผู้ขายกะใหญ่
ว้า นี่เด้ตูดนี่ ย่างผ่านตูดได้จังใดนี่ โอ้ย อีแม่เนาะ
จำเลยค่ะ
ตูดค่ะ ตูด มาค่ะทุกคน กินข้าวเช้า
ก็ใหญ่นะคะ
Good morning ค่ะ เอาตูดสี่ไม้ค่ะ แม่เอาข้าวเหนียวด้วยค่ะ
10 บาทจ้า 30 บาทค่ะ
มาเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ย่างผ่านตูดได้จังได
เอาขอเจ้าห้อย เราบวกสิ แม่ของแม่เราบวกเดี๋ยวมันอยู่แม่ค่ะ
อันแม่ อุ่นให้แน่ อยากจะกินร้อนๆ
ได้จ้ะ เดี๋ยวอุ่นให้นะคะ
<laughs> มาเด้อค่ะ ปลามด กินที่นี่เลยเหรอ หนูเอาข้าวเหนียวด้วยนะ 10 ข้าวเหนียวหนูเอาห่อเดียวค่ะ ไก่ย่างไม่หอมน่ากินใช่เลยครับ มาเด้อค่ะอ้าย กางเกงยีนสวยมากพี่สุ <laughs> มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ของหนูเป็นจักบาทจ้ะ ตัวสี่
ก็เป็นห้าค่ะ 50
จะไปเอาเงินน้ำน้องหลายล้านด้วยล่ะ
หนู
กำลังไลฟ์สดอยู่เลย
หนูขอล้างมือในอ้าย